เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ สามารอตั้งนาน
จอดใช้เวลาจอดรถสองชั่วโมง
เออ หาที่จอดรถนาน
ไป
หน้ามันจ้ะ
น้ำมัน
หน้ามัน
ส่งให้น้องหน่อย
เอาเหรอ เราได้เอาไหม
เอาไหมไม่รู้ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ต้องหลบหลบหน่อย คนยังจอด
เออ มันก็มีแต่แฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ไม่ข้างหลังมี
อ๋อเหรอ ปลายตัดขาเลื่อยขาปลาย
ไปถ่ายกัน
ตัดไปให้พี่ไบร์ท ตัดขาปลายไปต่อให้พี่ไบร์ท ตัดขาปลายไปต่อให้พี่ไบร์ท ปลายบอก ถ่ายหุ่นยนต์หน่อย ตอนนี้ มันขับผิวขาว เดินมา
อืม
ฮะ
ถ่ายรูปเฉยๆ มีเล่นเกม
อ้าวไหนบอกว่าเล่นเกมด้วยอ่ะ
อ๋อมาเยี่ยมเฉยๆ
อ๋อมาเยี่ยม ร้องเพลงโชว์หน่อยแล้ว
ขอสักเพลงได้ไหม
ไบร์ทร้องเพลงโชว์หน่อยแล้ว อ้าวเหรอ
อ๋อสิบห้านาที มันมีคนอื่นด้วยไง
ไปดิไปดิ
มันมีคนอื่นด้วยไงไอ้คนอื่นนั่นใคร เออรถคนนี้
จอดรถไหน ฮะ
ร้านข้างนอกเลย เสียเงินป่ะเสียค่าจอดเหรอ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ต้องดูว่าฝั่งไหน เข้าไหม ใครอะพี่นุ้ย
ยืนคู่กับหุ่นยนต์หน่อยดิ
ใกล้ๆหุ่นยนต์หน่อย
ใกล้ๆหุ่นยนต์หน่อยดิ เอาท่าเดียวกันเลย
มันไกล
มันมันใกล้เกินมองไม่เห็น
เหมือนพี่ปอเลยนี่สูงถอยมาอีกหน่อยมา
พอปอไม่มาปลายมาแทน
<laughs> แต่ค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วเขามีเวลาให้สิบห้านาที ไปถ่าย
มีใครจะถ่ายกับน้องไหม
ถ่ายกับน้องได้นะ
ถ่ายกับน้องไหม
ถ่ายไหมอ่ะ ก็ไปถ่ายได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ไม่มีใครถ่ายกับไบร์ทพี่ถ่ายได้ไหม ก็ถ่ายกับไม่มีใครถ่ายกับไบร์ทพี่ไปถ่ายกับไบร์ทได้ไหม เออน่าจะให้ไปถ่าย
เขาเขาให้ถ่ายนะ
คนแรกเลยนะคนแรก
เออไปเลยไปเลย
ขอขอถ่าย